วู้ <laughs> วู้ วู้ ว้าว
Tanya Idea.
ทุกคนเราไปดำน้ำกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เอากลับมาที่พักมาอาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อย แล้วหิวข้าวแบบมาก เราก็เลยออกมา ร้านเดิม ร้านเดิมที่เรามาเมื่อวาน ซึ่งลูกสาวเราได้อ้วกไปแล้ว วันนี้มาอีกรอบหนึ่งเพราะอาหารเขาอร่อยมาก นี่ติดชายทะเลเหมือนเดิม มองไม่เห็นอะ วันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ดีมาก แต่เมื่อเช้าฝนตกแบบโหดร้ายและทารุณเวอร์ พี่เดีย ทำไมคะ หนูทานอะไรคะน่ะ
ดูน้ำ
ดูอะไรนะลูก
น้ำ
ดูน้ำ น้ำใสไหมครับ
ใส
มากไหม ใสมากไหม อุ๊ย พี่เขามาหาหอยกัน นู่น เนี่ย เห็นไหม ดูน้ำ <laughs> อะไรนะยาย
เขาจะรู้ได้ไงว่ามัน เป็นหอยอะไร
<laughs> เมื่อกี้ยายถามว่าเขาจะรู้ได้ไงว่าหอยมันอยู่ตรงไหน ไม่รู้ว่าเขาขุดไปเรื่อยๆ
อย่าเขาจะ อย่าพยมนะ
จะ <laughs> ไม่เอาเดี๋ยวดีถ่ายรูปอยู่
พี่เดีย
ขุมทรัพย์ไม่เอาครับ
พูดคำหนึ่งบอกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ป๊าจัดการนี้
ปล่อยให้มันเล่น
ป๊าไปจับต่อตัวดิ แน่กลัวป๊า <laughs> ช่วยไม่ได้ อุ้ยพี่เดีย อ่ะยายไกวให้หน่อย โอ้โห ป้าแบงค์ดู
เอาไปดีๆสิ
เอารองเท้าหลุดค่ะ
ให้หนีบมาก็ไม่เอา
นั่งดีๆลูก พร้อม ป้ายยายไกว นั่งดีๆนั่งดีๆ
เพลงมาเพลง
จึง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 ชิงเนี่ยดูแบงค์ดูเด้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  เด้ โอ้โห <laughs> โอ้โหชอบ ชอบ
อย่าขาหนีบมา
เนี่ยอุ้ยขุมทรัพย์ดูขุมทรัพย์ทำเท้าสูงสูงดิพี่เดีย เนี่ยโอ้โหสูง
ไขว้กันไขว้ไขว้
เอาขาไขว้กันอย่างนี้สิลูก
ไขว้อย่างเงี้ย โอเค
นั่นแหละ โอ้ยังยายโหสงสัยยายหิวข้าวแหละ โอ้พี่เดียพี่เดียเดี๋ยววู วู